มื้อนี้พี่พลก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคน หวังว่าคงสำบายดีนะครับ พี่พลก็ได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา เจ็บก็ทนเพื่อคนอ้ายฮักลองฟังเบิ่งนะครับเนาะ เบิดคำสิเว้ากับเจ้าแล้วเด้อละนาง เมื่อเจ้าเลือกทางเดิน คนละเส้นทางกับอ้าย เจ้าบอกสองเฮาไปกันบ่ได้ บ่ฮู้เหตุผลอันใด เจ้าจากไปโดยไม่บอกลา อ้ายผิดตรงไหน หรือว่าอ้ายสิบ่ดี สิบ่ดีไปหน้า บ่โทษเจ้าดอกลา มื้อข้างหน้าพ้อคนสิดี สิดีกว่าพี่ บ่เป็นหยัง เอาที่เธอพอใจ อ้ายฮักจนหมดหัวใจ บอกเจ้าไปก็คงบ่ฟัง ที่ผ่านมาเจ้าบอกว่ามันคือฝันไป น้ำตาของอ้ายหลั่งไหล ขออวยชัยให้เจ้าโชคดี หากวันไหนเขาทำให้เจ้าเสียใจ อ้ายพร้อมที่จะก้าวไป สี่ห้องหัวใจอ้ายยังรอเธอ กลับคืนมา